ฮอนด้า Accord พี่น้อง ฮอนด้า Accord ปี สองพันแปด สภาพสวยๆพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งรอบคันก่อนว่าคันนี้เฮ็ดหยังมาเนี่ย กระจกไฟฟ้าสี่บานนี่ ใส่ได้ปกติเด้อพี่น้องเด้อ สีสวยไม่มีแตกลายงา อยากมืดไปหน่อยนึงนะพี่น้องรถอยู่ในห่ม เบิ่งสีดำรอบก่อน เดี๋ยวจะให้เบิ่งภายใน แม็กสิบแปดนะครับ แม็กขอบสิบแปด serial number ยาง ขอบสิบแปดสองสามห้าสี่ห้าหนึ่งแปด สองสามห้าสี่ห้าหนึ่งแปด เดี๋ยวผมเบิ่งรอบนอกกันนะพี่น้องอย่าให้เบิ่งข้างใน คันนี้บอกราคาก่อนเลยจะขายหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เบิ่งนั้นเลยพี่น้อง แอร์ก็เปลี่ยนมาใหม่เด้อพี่น้องแอร์เปลี่ยนใหม่โช้คสี่ตัวเปลี่ยนใหม่ แล้วก็โช้ค ฝากระโปรงซื้อมาใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าโช้ครถนี่เปลี่ยนแล้ว เกียร์ออโต้นะพี่น้อง เบาะหนังไฟฟ้าทั้งหน้าหน้าสองด้านใส่ได้สองด้านปกติ รถแสนกว่าบาทหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันพี่น้องสวย เบาะหนังสวยๆด้วยพี่น้องเด้อ บอกแล้วเดี๋ยวดูกระโปรงกันนะกัน เดี๋ยวเปิดตั้งแต่กระโปรงค่อยไป เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันพี่น้อง เปิดเปิดด้านหลังเปิดด้านหลังด้วย เบิ่งภายในกันอ่ะ ตั้งแต่มาอยู่ ไม่มีชนหนักพี่น้องแต่ว่าเบิ่งสภาพก็บ่มีชนดอกกินว่า ชนแต่แมงวันแมงมี แมงใหม่เป็นซั่นเลย สภาพดีเด้อพี่น้องเด้อ ของดีราคาถูก ฮอนด้า Accord เครื่อง สองพันสี่นะครับลืมบอก <coughs> ปี สองพันแปด เดี๋ยวนะแป๊บนึง เปิดไปเบิ่ง กระโปรงหลังครับ อันนี้โช้ค กระโปรงหน้า ข้างหนึ่งมันมีห้อยซึมกันเลยเสืออันเดียว ครับ ยางอะไรอยู่ครบ ยางอะไร ล้อแม็ก ไม่แรงเครื่องมือ อยู่ครบพี่น้อง อยู่ครบเนาะ ได้เบื้องด้านหน้าบัดนี้ เบื้องของเครื่อง ห้องเครื่องยนต์ โช้คตัวนึง เพิ่น บ่แข็งแรงพี่น้องว่าห้องเครื่อง ได้ชาร์จ เปลี่ยนไหมนะพี่น้อง แล้วก็แอร์แล้วก็เปลี่ยนไหมท่อแอร์ เครื่องสะอาดสะอาด เครื่องสะอาดดี นี่นี่จุดบ่สวย นี่แหละตัวสนวนกันความร้อน ไปอยากได้สวยกับหุ่มไหม ตื่นสวยเบิด แค่สนวนกันความร้อนบ่สวยพี่น้อง ให้เบิ่งรับนอก โอเคเดี๋ยวให้เบิ่งไม้ด้วยพี่น้องมันแป๊บนึง นี่เลขไม้พี่น้อง สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลครับ นี่เลขไม้ อืม ของเครื่องพี่น้อง สตาร์ททีเดียวติด ใส่งานได้เลยนะครับบ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีก เฮ็ดให้หมดแล้วทำให้หมดแล้วเฮ็ดพร้อมใช้งาน โอเคกุญแจมีสองดอกนะครับดอกหนึ่งรีโมทดอกหนึ่งธรรมดา เอกสารพ่อโอภาษี กันยาหกเจ็ด ได้เบิ่งภาษีลืมข่าว นี่ ภาษี ยี่สิบเก้า กันยา สองห้าหกเจ็ด ครับบ่ทันขาดเด้อพี่น้องเดือนกันยาเด้อ โอเคสำหรับผู้สนใจก็ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สอง สาม หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สอง สาม หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า โทรมาเลยพี่น้อง อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวลงรายละเอียดให้ครับ